มาจ้า ยายกี้พามาชมบรรยากาศท่งไห่ท่งนาอีกคือเก่าจ้า รถไถกำลังปรับนาให้อีกจ้า เป็นอีกวันที่หนัก เพิ่นว่า ปรับไปปรับมาก็สิได้เป็นนาข้าวพันธุ์คือเพิ่นล่ะคือ <laughs> ปรับไฮ่ใหญ่จ้า ไฮ่ใหญ่มันก็บ่เสมอคือกัน ปรับเบิดท่งล่ะ เอา เบิ่งคลิปให้แหน่เด้อจ้า คลิปวิดีโอยาว เพราะว่ายายกี้เข้าไปเบิ่งคลิปหมู่คือกัน เบิ่งห่าลางเทื่อก็หลับคา เบิ่งเพิ่นปรับนา ปรับเสร็จก็ขนฝุ่นลงมาใส่บัดนี้ เบิ่งค่ะ มื้อนี้บ่แล้วอีกดอกมื้อนี้ ย้านมื้ออื่นอยู่ เพราะว่ายังอีกข้างหลังนี่ อีกไฮ่ข้างหลัง ไฮ่ใหญ่สองไฮ่ นี่ก็เตาถ่านจ้า กำลังเผาถ่านลุกบึ้มๆ อยู่นี่ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮา